ธัญญ่า ฟาดจมดิน น้อง อ อยากมีเงินมากกว่านี้ หัดอยู่ให้เป็นอย่าล้ำเส้น สมแล้วกับฉายาเมียหลวงลวงสังหารของเมียหลวงสุดแซ่บ ธัญญ่า ธัญญาเรศเสียจริง หลังจากอยู่ๆมีเรื่องให้องค์แม่สายโหดลงมาประทับอีกครั้ง เมื่อมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งส่งข้อความเชิงคุกคามลูกสาว อย่างน้องลียาจนเจ้าตัวต้องนำเรื่องราวเข้าปรึกษาทนาย ล่าสุดวันนี้สาวธัญญ่าออกมาเปิดใจหมดเปลือกว่าองค์แม่ไม่ได้ลงซะนาน คือจริงๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมา 3 ปีกว่าแล้ว เป็นเรื่องของเด็กที่เป็นข่าว ง่ายๆคืออยู่ไม่เป็นเขาก็อยู่ในฐานะที่เรารู้ๆกันอยู่ เรามีการเปลี่ยนทัศนคติในครอบครัว เรารู้คนในครอบครัวเป็นยังไงเลยปรับทัศนคติ เคยหึงหวงยอมไม่ได้ต้องฟาดฟันตลอดก็เหนื่อย เดี๋ยวทะเลาะทีก็ดีที เลยเลือกเปลี่ยนความคิดให้เขาใช้ชีวิตที่เขามีความสุข พออยู่แบบนี้เราสบายและรักษาสถาบันครอบครัวไว้ได้ แรกๆไม่อยากรับรู้แต่หลังๆต้องการรับรู้ว่ามีคนไหนบ้างเพื่อให้รู้ว่าเราไม่ได้โง่นะ รู้ว่าคนไหนบ้าง เมื่อไหร่ที่เราอยากให้คนดูแล ก็โทรไลน์บอกให้ดูแลพี่เป๊กให้หน่อย